สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาไปเที่ยวทะเลบัวแดงค่ะ ที่กุมภวาปีอุดรธานีนะคะนี่ค่ะ สมาชิกในเรือเรานะคะ มีคุณพ่อพาไปด้วยนะคะ คุณพ่อของเพื่อนปานีค่ะ แล้วก็มีเพื่อนของปานีมาจากกรุงเทพด้วยค่ะ เราเองค่ะ สวัสดีค่ะ อากาศสดชื่นมากเย็นสบายค่ะเพื่อนๆขึ้นที่ท่าเชียงแหวนนะคะเพื่อนๆ เรามีผลไม้ไปทานด้วยนะ ไม่อยากจะบอกว่าเรามีการจอดเรือนะคะ เพื่อนแล้วก็ปิกนิกเห็นไหมคะเมื่อกี้นี้ค่ะปิกนิกค่ะทานข้าวกันนะคะ บนเรืออย่างมีความสุขค่ะ อันนี้คือจอดให้เก็บภาพถ่ายรูปนะคะ แล้วก็โดนแซวค่ะว่าโรถค่ะ แต่เราไม่มีแจ็คค่ะประกาศหาแจ็คด่วนกลางทะเลค่ะ แจ็คไปไหนคะ วิวสวยๆค่ะ ก็เก็บภาพกันนิดนึงนะคะ พี่ก็ชอบมากสดชื่นเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ มีการจอดให้ถ่ายรูปแล้วก็ไปค่ะ ดอกบัวสวยมากค่ะเพื่อนเดือนหน้าน่าจะขึ้นเยอะกว่าเดิมอีกนะคะเขาว่านะ มีนกด้วยเห็นไหมคะ สวยมากนะคะ อากาศสดชื่นมากอย่าลืมนะคะเพื่อนๆมาสูดโอโซนกันค่ะ สดชื่นเติมพลังค่ะเพื่อนๆเติมพลังนะชาร์จแบตมากันเลยค่ะ ทะเลบัวแดงที่กุมภวาปีอุดรธานีค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ สวยมากนะคะ ดอกบัวแดงสวยแบบสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะเพื่อนสดชื่นมากค่ะ และเราก็มาแวะนะคะ ดื่มกาแฟกันที่มาเดอร์บัวค่ะ สีสวยเลยค่ะร้านนี้ไปถ่ายรูปเก็บภาพกันค่ะ ถ่ายรูปกับสาวๆนะคะ มาเดอร์บัวค่ะ กาแฟอร่อยนะคะ แล้วด้านหน้ามีของขายเยอะแยะเลยค่ะ ขอเก็บภาพนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นด้านบนที่เกาะกลางแม่น้ำนะคะ เมื่อกี้นะคะ วิวสวยมากนะคะที่เกาะกลางแม่น้ำวิวสวยมากๆ ตรงนี้เป็นด้านบนที่เกาะกลางน้ำนะคะเพื่อนๆที่วัดนะคะ วัดดอนหลวงกลางน้ำ ต้องแบบว่าในกล้องนี่สวยแค่นี้นะ แต่ว่าสายตาเราจะ180 องศาสวยมากๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆสวยมากเลย อันนี้บรรยากาศที่บ้านนะคะ เพื่อนปานี้ก็ทำน้ำขิงให้ทานค่ะ ระหว่างรอค่ะ อันนี้ย้อนไปที่หน้าคลิปนิดนึงนะคะ ภาพมันเยอะค่ะ มีโอกาสมาเที่ยวกันนะคะ มาเติมแบตนะคะ มาเติมแบต มาชาร์จแบตกันนิดนึงค่ะ มีโอกาสมาเที่ยวกันนะ happy มีความสุขค่ะเพื่อนๆบ้านเพื่อนร่มรื่นมากค่ะ ขอบคุณเพื่อนปานีนะคะ เดี๋ยวเรามีไปเก็บไอ้นี่ด้วยนะ ที่สวนของเขาเป็นสวนอินทรีย์นะคะ ฟักทองค่ะ ฟักทองถุงทองเขาปลูกหลายอย่างนะคะ มีบวบยาวด้วยนะคะ บวบยาวมากแล้วก็มีอะโวคาโดด้วยแต่มีแต่ต้นยังไม่มีผลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูวันหลังค่ะดูค่ะเพื่อน สะออนค่ะ รู้จักไหมคะสะออนมากเลยค่ะนี่ค่ะ ลูกน่ารักมาก เอามาทำกับข้าวอร่อยมากค่ะเพื่อนเอามาแกงนะฟักทอง ลูกเล็กๆแต่เนื้อแน่นมากนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ